สวัสดีค่ะเร็ว สบายดี สบายดี ตอนนี้พี่นาดากับอ้วนกำลังจะไปเอาน้ำ ไปเอาน้ำบรรยากาศทางไปเอาน้ำ เห็นปะ มันจะมาอยู่นี่นะ เด็กหน่อยเขาโรงเรียน กำลังจะพากันไปเอาน้ำมากิน อันนี้เป็นอัน อนามัยอะไรอนามัยหมู่บ้าน คำประเทศลาวเรียกสุขศาลาเนาะสุขศาลาอนามัย ทางอันนี้อันนี้เป็นตลาด พี่ดาหันหันหลังพี่ดาหันหน้ามาหน่อยสิ
ด้านนี้หันหน้ามาด้านนี้
ยิ้มหน่อยดิ นี่ไงพี่ดาอยู่ข้างหลังเออเอาพี่วันพี่วันอยู่นี่โอ้โหเหือ เหือแตกเหือแตก
อะไร
อะไรคือทางไปนู่นนี่ ไปกัน นี่เลยแต๊กแต๊ก บรรยากาศทางไป
จะไปเลย
บรรยากาศข้างทาง
ไป โอ้โหไม่ไป
บ้านบ้านเฮาเนาะหมู่บ้านเนี่ยก็เจ้าอัน บ่อยู่นี่บ่ได้บ่ได้ซื้อน้ำเลยจ้ะ อันผู้ซื้อก็ซื้อ ทำเฮาบ่ได้ซื้อเฮาก็ไปตักเอาอยู่บ่อมัน ทางไป ทางไปเอาน้ำ บรรยากาศสองข้างทาง อยู่ในก็ยังใส่รถแต๊กๆอยู่
ไม่มีน้ำ
ชนบท ที่สปป.ลาว บรรยากาศ อากาศเย็นเย็น อ้วนสนุกไหมคะ สนุกเออสนุก <laughs> อ้วนมวนบ่ อ้วนมวนบ่ บรรยากาศข้างทางก็จะมีคนขายของเนาะมีร้านค้าอาจารย์หมู่บ้าน ขาย ทาง บ้านนี้ยังยังยัง ยังเป็นบ้าน เก่าๆอยู่บ่เพราะว่าเขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้ส่วนมากก็ บ่ค่อยเฮ็ดสองชั้นดอกเฮ็ดชั้นเดียวยกสูง ไป อันนั้นจะเป็นสองแถว สองแถวหมู่บ้านลงไปในเมืองจะนั่งสองแถวลำจันสวรรค์ ทุ่งไร่ทุ่งนานะ แล้วพี่น้องงัว นางงัวโอ้ งัวอยู่นี่เพิ่นปล่อยเด้อจ้ะเพิ่นปล่อยเพิ่นบ่ได้ผูกเด้อเพิ่นสิปล่อยไปตามอันนี้ ค่ำมาสี่ห้าโมงแล้วก็จะออกไปหาออกมาไล่เข้าคอกอีกทีหนึ่ง เนี่ยเพิ่นสิปล่อยแบบนี้เลย ปล่อย ค่ำมาจั่งไปหา บรรยากาศ รถตอกแต๊กตอกแต๊ก ถือว่าทางนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่จ้ะทาง ตัวนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาปังเด้อจ้ะตัวนี้
แล้วมึงอยากลงมาเจอกระป๋อตี กระป๋อตี เรือประมาณ
โอ้ยลมแรงอะเลย ลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย โยงธรรมชาติแบบ มีอันนี่เลย ข้างหน้าจะเป็นประตูอัน ประตูเข้าหมู่บ้านบ้านโนนจันทน์ เชิญท่องเที่ยวเมืองจำพร อันนี้เป็นโรงน้ำแข็งโรงน้ำแข็งเนาะในหมู่บ้าน นี่เป็นโรงน้ำแข็ง นี่เขาเจ้ามาเฮ็ดอัน เฮ็ดประตูทางป้ายทางประตู
ถ้าเราผ่านบ้านนะ เป็นประตู
นี่มันก็เป็นร้านค้า อันนี้ทางแยกไปในเมือง ไปไปไปในเมืองอีกทีหนึ่ง อ่า นั่นไง สระว่ายน้ำ
อยู่นี่
จะจะยาวอ่ะ เอากำลังการจะว่ายน้ำอ่ะ
ตัวใหญ่เต็มที่อ่ะ
ไอ้งัว
เฮ้ยเฮ้ยมันพี่เพื่อนอะไร เพื่อนอะไร
อันนี้จะเป็นโรงเรียนอีก โรงเรียนอีกอันหมู่บ้านหนึ่งก็จะใกล้ๆกันเนี่ย
เขาบ่ค่อยใส่
โรงเรียนประถม
บักแม่
อันนี้วัดอีกหมู่บ้านหนึ่งเด้อ วัดอีกหมู่บ้านหนึ่งวัดที่ที่มาเอาน้ำ มีวัดอีก เด้อทางไปบัดนี้ทางไปเอาน้ำบัดนี้ เริ่มสิ เริ่มสิบ่ค่อยอันดีเด้อทาง ทางไปเอาน้ำก็สิลำบากในจักหน่อยแล้วบัดนี้ บ้านๆเฮาเนาะทางนี้ก็มีแต่ป่าแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่แม่น้องณดาจะพาเที่ยว
ถ้าบอดถามเขาไป จะมา
เบิ่ง ธรรมชาติบ้าน ต้นไม้ต้นอันนี้ มันสิสั่นเด้อแตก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 มันสิมันสิสั่นๆเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางมันบ่ค่อยดีทางขรุขระ
ไปเลย จะได้ดีเธอ
อันนี้เป็นน้ำมันก็จะเห็นนาแซง อันนี้เป็นน้ำที่เขาเจ้าเห็นหน้าหน้าปังเลยจ้ะ นะ เขาหน้าปัง
ไหนใครลิมันลิมัน
มันเป็นคลองน้ำที่เปิดเห็นหน้าปังเลยจ้ะ
มาแม่
คลองน้ำไปเลย
ตัว
ทางเขาไปเอาน้ำเด้อจ้ะนี่เด้อทางเขาไปบนเอาน้ำพุ่นนะ ไกลเติบจากบ้านมาเนี่ยก็
อย่าดูแล้วใส่นะ
ขี่รถ ขับรถ ขับรถไอ้ ไถมานี่ก็ สักพักอยู่เด้ไกลเติบอยู่จ้ะได้น้ำเนี่ย
ดูดีนะ
โอ้มันยาวหัวหัวเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นเฮ็ดนาปังทางนี้
ดูดี อะไรกันนี่
นะ ยาวไปฮอดพุ่น นะว่าสิไปฮอดพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ว้าจะพูด
น้ำก็ไกลคัก แต่ว่าคำซื้อก็ได้เด้อน้ำมันก็มีน้ำขายอยู่จ้ะแต่ว่าบ้านของแม่น้องณดานี่
ไปเด้อ
หามีหยังบ่บ่บ่จำเป็นซื้อก็เฮาก็ มาเอาเองได้ก็มาเอาเองจ้ะบ่ได้บ่ได้ไปซื้อเพิ่น เฮาก็ประหยัดไปอีก แต่ว่ามันก็พอเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่จ้ะ
น้ำมัน
นะ
สปีดน้ำมัน
เจ้าของนาเพิ่น <laughs> เจ้าของนา
สปีด สปีดครับผม
นะข้างล่างนี่เพิ่นสิไปเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดนาปัง ว้ายอ้วนมาทำอะไรวะ จ๋า
แม่
มาลงมา เด้อน้ำฮอดน้ำเลยพี่น้ำพี่น้องเอ้ยน้ำพุ่นนะ ใสแห้งหอมพร้อม อันนี้มันเกิดขึ้นมาเองเด้อจ้ะคือเกิดขึ้นตามธรรมชาติเด้นี่บ่ได้ไปขุดบ่ได้หยังมาเด้นี่ กินเบิดหมู่บ้านเลยเนี่ย คำผู้ใดเพิ่นดุเพิ่นก็มาเอาเองเพิ่นก็บ่ได้ไปซื้อ มันสิมีตลอดบ่แหละมันสิบ่มันสิบ่บกแม่นบ่ เออบ่มีบ่มีบกเด้ออยู่นี่นี่ คือบ่มีเหือดหายนะ
ไปน้ำมันแดงเลยนะ
สิเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อความใสเพิ่นน่ะพุ่นน่ะ ธรรมชาติคักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เออมันสิไหลตลอดเลยจังซี่ไหลลงไปพูนพูนพูน พูนไหลลงไปพูนพูนลงไปเพิ่นสิเป็นนาปังพุ่นน่ะ
ไปไปเอาลงมา
ทางพุ่นเพิ่นสินับเป็นนาปังทางพุ่นน่ะ
ลงนี่นี่คุยขับ
พุ่น
ใต้ขลอ
เด็กน้อยเพิ่นก็สิมาเก็บ
ไม่อีกเลยคุยขับยังไม่
ผัก ออกมาลูกลงมาลงมาลงมาให้ผู้ลุงอันกับแม่ป้าเห็นแล้วลงมาเร็ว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  ไม่ไม่ไม่
ตามมันให้งง
เดี๋ยวน้ำโอ้ข่อยจะออนน้ำพี่น้องเลย
ไปยืนอยู่เด้อแดงเลยเด้อ
พุ่นนะ มันก็บ่บ่ใหญ่เด้แต่ว่ามันมันบ่บกบ่
หมดแดงครบนี่ไป
บ่อน ตักยังไงก็บ่เบิดนะว่ายังไงวะเฮาเฮาสิค้นไปเท่าใดก็บ่เบิดมันสิมีน้ำตลอดตลอดปีตลอด บ่ว่าหน้าแล้งหน้าฝนนี่ก็สิน้ำเต็มตลอด
นี่นะพี่ดาพี่ดา
เนี่ยชาวบ้านเพิ่นก็สิมาเอาเป็นเนี่ยเอาใส่ถังแบบนี้ ใครอยากได้หลายก็เอาหลายใครอยากเอาน้อยก็เอาเนาะเอา เพิ่นสิบ่มีซื้อมีหยังแต่ผู้ใดอยากได้ให้มาเอาเองอยู่หน้าเพิ่นนี่
แม่แม่
จ้า
อีวันอีวันเรียก
จ้า
อยู่วันนี้
เนี่ย เออมันก็สิมันก็บ่บ่ใหญ่ดอกพี่น้องแต่ว่า มันนั่น มันตักบ่เบิดนี่แหละเอาจำได้ก็บ่เบิดนี่ มันปลอดสารพิษเด้อจ้ะปลอดสารพิษกินกินบ่กินบ่ตาย <laughs> กินได้ น้ำหอมหอมพี่น้องเอ้ย ป้าเย็นพร้อม เนี่ยเขาเจ้าก็จะเอามาแบบนี้เอามาใส่ แบบนี้ใส่แบบนี้กัน เอาไปกินเนี่ยเฮ็ดจังซี่ วิธีจังซี่เลยนี่ คนเด็กน้อยสองคนพุ่นนะ มาให้เป็นกำลังใจป้ากับลุงเลยนะสองเด็กน้อยสองคนนะ <laughs>
อ้าวมันแดงมันลงมาของเรา
พุ่นน่ะเด้อจ้ะมันก็จะอยู่จั่งซี้อยู่นำแบบนี้เลยนี่ นี่ ห้องหน้าผลกะเพรา นี่ นี่บรรยากาศรอบๆบ่อน้ำ ต้องเอารถแต๊กๆมาใส่อย่างสินะ ต้องเอารถมาใส่แบบนี้นี่บรรยากาศเพิ่น ที่อยู่แบบนี้เลยจ้ะ พุ่นน่ะหมดโนดหมดก็หลายหลาย อยู่ไปเป็นบ้านคำผู้ได้มัก อยากอยู่แบบบ่อยากอยู่ในเมืองก็อยู่แบบนี้ก็สบาย นะ ชีวิตเรานี่ มันก็สิตักขึ้นนี่แบบนี้เลยน้ำ
ก็ก็ก็งานมึงจะเป็นกติกาอีกเนาะ
สิตักขึ้นไปน้ำใสใส นะบรรยากาศ
ตัวของเฮาตัวนั้นเด้สิงาม
ข้างล่างเพิ่นจะเฮ็ดหน้าปังพุ่นนะเพราะว่าเพราะว่าน้ำมันมีตลอดปี ข้างไปก็เป็นหนองสระเนาะเป็นเป็นบ่อบ่อปลาที่เพิ่นเลี้ยงข้าง พูนพุ่นนะ นะทางนี้ก็เป็นน้ำ น้ำที่กินได้ ใช้ได้แต่ส่วนมากเพิ่นจะเอาไว้กินแม่จ้ะน้ำอยู่นี่นี่ แต่ก็แปลกอยู่เด้เนาะ พี่น้องว่า บ่อน้อยๆหนึ่งแต่ว่าตักยังได้ก็บ่เบิดตักยังได้ก็บ่เบิด ว่าหน้าแล้งหน้าฝนสิมีตลอดเลยจ้ะ แต่กลิ่นมันหอมเด้กลิ่นน้ำหอม เราสิเบิ่งค่ะเห็นบ่โอ้พี่น้องพุ่นนะ พุ่น หมด หมดแดงพุ่นก็มาอยู่นำพุ่นนะ พุ่นนะ ไป นะ โอ้พุ่น ตักยังได้ก็บ่ขุ่นไหมตักยังได้ก็บ่นี่ใสตลอด คนสิตักใส่ผู้อย่างสิ ใส่ให้มันเต็มแล้วก็ใส่ขวด นะบรรยากาศคุณนะสองคน บรรยากาศเย็นเย็นพี่น้องเลย สบาย ให้เอาเต้นเต้นเต้น เต้นให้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  เอฟ ซี เบิ่งดูให้ป้าลุงลุงเบิ่งดูพี่ดาอ่ะเต้นให้เต้นยังไงเต้นให้ให้ป้าป้าลุงเบิ่งดูลูกเร็ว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  เต้นยังไงอ่ะเต้นเร็วเร็ว เฮ้ยนาดามากมากอยู่แล้วสิ นะ อ่ะอ้วนอันดาโอ้ยขัดมือขัดหลังอย่างพี่น้องเอ้ยนะผลมากแบบนี้ นะ สองคนนะเก็บผักอีกอย่างบุนะคน เดินหน้าก็มากับเด็กหน่อย จ้า มามาเดินมาไปยังนะมามา มากันมาพี่น้องเอ้ย พื้นไปผลเลยเถอะ จ้า หิวน้ำเดี๋ยวกินกับป้าไป แม่น้องตาสิ เห็ดน้ำมันเนี่ย